สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพูดกันในเรื่องการขยายพันธุ์พืชนะคะ การขยายพันธุ์พืชหมายถึงการเพิ่มจำนวนต้นพืชให้มีจำนวนมากขึ้น เพื่อนำไปปลูกจำหน่าย และเพื่อการดำรงพันธุ์พืชแต่ละชนิดไว้ด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าพืชเหล่านี้ขยายพันธุ์กันยังไง พืชสามารถแบ่งวิธีการขยายพันธุ์เป็นสองวิธี คือการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศ และการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศค่ะ และรู้ไหมคะว่าสองอย่างนี้แตกต่างกันยังไง ก็การขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศนั้น เป็นการขยายพันธุ์พืชแบบธรรมชาติ พืชจะอาศัยดอกในการสืบพันธุ์ เมื่อดอกของพืชได้รับการปฏิสนธิแล้ว ก็จะทำให้เกิดผลและเมล็ดด้วยค่ะ แล้วพวกสัตว์ นก แมลงต่างๆ หรือแม้กระทั่งลม ก็จะพัดให้เมล็ดหลุดลอยไปตกที่อื่น แล้วถ้าที่ตรงนั้นเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วล่ะก็ ก็จะทำให้เมล็ดนั้นเติบโตเกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมาได้ค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนั้น คือการขยายพันธุ์พืชที่เป็นการกระทำของมนุษย์ โดยการนำส่วนต่างๆของพืชไม่ว่าจะเป็นราก ใบ ลำต้น หรือกิ่งมาใช้ในการขยายพันธุ์ แล้วการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนั้น ยังสามารถทำได้หลายวิธี ยกตัวอย่างเช่น การปักชำ การตอนกิ่ง การติดตา การทาบกิ่ง การเสียบยอด และการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูวิธีการขยายพันธุ์พืชในรูปแบบวิธีต่างๆกันเลยดีกว่า การตอนกิ่ง คือการขยายพันธุ์พืชโดยการทำให้กิ่งเกิดราก ขณะที่ยังไม่ได้ตัดกิ่งออกจากต้นเดิม ซึ่งเป็นการตัดท่อลำเลียงอาหารของพืช ส่วนท่อลำเลียงน้ำยังมีอยู่ตามปกติ จึงทำให้กิ่งที่ทำการตอนได้รับน้ำอยู่ตลอดเวลา โดยเหตุนี้แล้วจึงทำให้กิ่งตอนสดอยู่เสมอจนกว่าจะออกราก เอาละค่ะ เรามาดูขั้นตอนการตอนกิ่งกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อนที่สมบูรณ์ปราศจากโรคและแมลง แล้วตำแหน่งรอยคว้านไว้ ขั้นตอนที่สอง กรีดระหว่างรอยคว้านบนและล่างแล้วแกะเอาเปลือกออก ขั้นตอนที่สาม ใช้คมมีดขูดเยื่อเจริญที่เป็นเมือกลื่นๆออกจากบนลงล่าง แล้วทาฮอร์โมนเร่งรากตรงบริเวณรอยที่ขูดเมือกออก หรืออาจจะไม่ทาก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่สี่ นำถุงที่บรรจุขุยมะพร้าวหรือที่เรียกว่าลูกตุ้ม มาผ่าตามยาวและนำมาหุ้มตรงรอยที่คว้านออก หลังจากนั้นมัดด้วยเชือกทั้งบนและล่างรอยแผลให้แน่น แล้วอย่าลืมรดน้ำกิ่งที่ทำการตอนด้วย ขั้นตอนที่ห้า หลังจากนั้นรอประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ กิ่งตอนจะมีรากงอกแทงผ่านวัสดุ แล้วเริ่มแก่เป็นสีเหลือง สีน้ำตาล ปลายรากมีสีขาวและมีจำนวนมากพอ จึงตัดกิ่งตอนได้ แล้วนำกิ่งตอนไปชำในภาชนะ กระถาง หรือถุงพลาสติกเพื่อรอการปลูกต่อไป การตอนกิ่งนั้นนิยมทำในหน้าฝน เพราะการออกรากของกิ่งตอนจะขึ้นอยู่กับความชื้น การถ่ายเทอากาศ และระดับอุณหภูมิที่เหมาะสม แต่ถ้าปล่อยให้ดินหรือวัสดุหุ้มกิ่งแห้ง โดยไม่ได้ดูแลย่อมจะเป็นอุปสรรคต่อการเกิดรากได้เช่นกันนะคะ พืชที่เหมาะสำหรับการตอนกิ่งจะเป็นประเภทไม้ดอก หรือไม้ประดับ หรือไม้ผลบางชนิด เช่น กุหลาบ มะม่วง มะนาว ส่วนการขยายพันธุ์พืชวิธีต่อไปก็คือการติดตา การติดตาเป็นการขยายพันธุ์พืชที่นำเอาส่วนตาหรือกิ่งของพืชต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นพืชพันธุ์ดีไปติดเข้ากับพืชอีกต้นหนึ่ง เพื่อให้ตาของพืชเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ต่อไป ส่วนต้นตอซึ่งทำหน้าที่เป็นระบบรากนั้น เป็นต้นพืชที่มีความแข็งแรง หาอาหารเก่ง เจริญเติบโตเร็ว ทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ดี พืชที่นิยมขยายพันธุ์ด้วยการติดตา มีทั้งไม้ดอก ไม้ประดับ และไม้ผล พืชพันธุ์ดี เป็นพืชที่มีดอก มีผล เป็นที่พึงพอใจ เช่น มีดอกสีสวย มีผลที่รสชาติอร่อยถูกปาก แต่ไม่ค่อยทนทานต่อโรคและสิ่งแวดล้อม พืชพันธุ์พื้นเมือง หรือพืชต้นตอ เป็นพืชที่ทนทานต่อโรคและสภาพแวดล้อมได้ดี การติดตานั้นมีหลายรูปแบบ แต่การติดตาที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ การติดตาแบบรูปตัวทีนะคะ เรามาดูขั้นตอนการติดตากันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะเลือกต้นพืชพันธุ์พื้นเมือง และกิ่งของพืชพันธุ์ดีที่มีความสมบูรณ์ไม่เป็นโรค ขั้นตอนที่สอง ทำการกรีดเปลือกลำต้นของพืชพันธุ์พื้นเมืองให้เป็นรูปตัวที โดยกรีดให้ลึกถึงเนื้อไม้ แล้วลอกเปลือกออก ขั้นตอนที่สาม เมื่อได้กิ่งของพืชพันธุ์ดีแล้ว ก็ทำการเฉือนตาของกิ่งให้เป็นรูปโล่ ยาวประมาณหนึ่งนิ้ว หรือมากกว่าเล็กน้อย และเฉือนให้มีเนื้อไม้ติดมาด้วย ขั้นตอนที่สี่ ลอกเนื้อไม้ที่ตาออก แล้วตัดแผ่นตาด้านล่างทิ้ง ขั้นตอนที่ห้า สอดแผ่นตาลงในแผลของต้นตอที่กรีดไว้ทางหัวรูปตัวที แล้วเลื่อนแผ่นตาให้อยู่ตรงกลางพอดี ถ้าแผ่นตาเหลือยาวเกินรูปตัวที ให้ตัดออกเสมอหัวรูปตัวที ใช้พลาสติกพันกิ่งที่ติดตาให้แน่นจากบนลงล่าง เพื่อให้เยื่อของแผ่นตาแนบสนิทกับลำต้น เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าไปในแผลที่ติดตา ขั้นตอนที่หก หลังจากการติดตาเสร็จแล้วประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันให้ตรวจดู ถ้าแผ่นตายังมีสีเขียวอยู่ แสดงว่าแผ่นตาที่นำไปติดกับต้นตอเชื่อมติดกันได้แล้ว จึงพันพลาสติกใหม่ โดยเว้นช่องตาไว้ให้ยอดที่แตกออกจากตาโผล่ออกมาได้ พืชที่นิยมนำมาทำการขยายพันธุ์ด้วยการติดตา มีทั้งไม้ดอก ไม้ประดับ และไม้ผล เช่น กุหลาบ มะม่วง และการขยายพันธุ์วิธีต่อไปก็คือการปักชำ การปักชำคือการใช้ส่วนต่างๆของพืช เช่น ราก ใบ หรือลำต้น ไปปักไว้ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เช่น ปักไว้ในที่ที่มีความชุ่มชื้น หรือแช่ไว้ในน้ำ ส่วนนั้นจะสามารถเกิดรากและแตกยอดกลายเป็นพืชต้นใหม่ได้ ซึ่งจะมีคุณสมบัติและคุณลักษณะเหมือนต้นแม่ทุกประการ เรามาดูขั้นตอนการปักชำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะต้องเลือกกิ่งที่นำมาปักชำ โดยต้องเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป โดยจะนิยมเอากิ่งที่เกิดยอดใหม่ขนาดเท่าแท่งดินสอขึ้นไป แต่ถ้าเป็นพืชที่เกิดรากง่ายๆ ก็ควรจะเลือกให้มีขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้ค่ะ และเอาใบออกบางส่วนเพื่อลดการคายน้ำ ขั้นตอนที่สอง เตรียมขี้เถ้าแก่ผสมปุ๋ยคอกเล็กน้อย คนให้เข้ากัน หรือจะเป็นแปรงที่เตรียมไว้ก็ได้ แล้วนำกิ่งที่เตรียมไว้ปักลงไปในวัสดุปักชำ ลึกประมาณ สอง นิ้ว รดน้ำให้ชุ่ม วางไว้ในที่ร่ม อาจครอบด้วยพลาสติกขนาดใหญ่ หรือไม่ก็ได้ ถ้าไม่ครอบก็รดน้ำให้ชุ่มพอเหมาะ ขั้นตอนที่สาม รอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน กิ่งปักชำก็จะงอกรากและแตกยอดอ่อน ดูแลสักระยะหนึ่ง แล้วจึงย้ายที่ปลูกได้ค่ะ การขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการปักชำนั้น เป็นวิธีการที่นิยมใช้กันมากในพืชใบกว้างและพืชใบแคบที่มีใบเขียวตลอดปี โดยเฉพาะไม้ดอกและไม้ประดับ เช่น ชบา ลิ้นมังกร นอกจากนี้ยังสามารถใช้ขยายพันธุ์พืชไม้ผลที่ออกรากง่าย เช่น องุ่น มะนาว และส้มบางชนิดก็ได้ค่ะ ข้อดีของการปักชำ การปักชำเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในบรรดาวิธีการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ เป็นวิธีที่ใช้ต้นทุนในการผลิตต่ำที่สุด และไม่ต้องการเครื่องมือมากนัก แล้วยังได้ต้นพืชที่เจริญเติบโตได้เร็ว โดยใช้เวลาไม่นาน จึงเป็นวิธีที่นิยมใช้ทั่วไป พืชแต่ละชนิดมีวิธีการปฏิบัติได้หลายแบบแตกต่างกันไป ผู้ที่ทำการขยายพันธุ์พืชควรจะพิจารณาเลือกใช้วิธีที่ทำได้ง่ายและลงทุนน้อยที่สุด แล้วเรายังได้ต้นพืชต้นใหม่ที่เหมือนเดิมทุกประการ ดังนั้นควรจะเลือกต้นแม่ที่เป็นพืชพันธุ์ดีตรงกับความต้องการ มีความเจริญเติบโตดี แข็งแรง ไม่มีโรค นอกจากข้อดีแล้ว การปักชำยังมีข้อจำกัดอยู่ด้วยนะคะ เช่น ต้นจะไม่แข็งแรงเพราะไม่มีรากแก้ว อีกทั้งยังการเก็บรักษาและการย้ายพันธุ์ยังทำได้ยากกว่าวิธีอื่นๆอีกค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการขยายพันธุ์พืช ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหน สามารถย้อนดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณซาวเพลงจากช่อง Morning Light Music เกษตร By ครูวิ